ค่ะวันนี้อยู่กับมิ้นนะคะ อยู่กับมิ้นเหมือนเดิมเนาะวันนี้มิ้นพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวค่ะ วันนี้ทำเลของเราคือบ้านเดี่ยวคลอง4ค่ะ วันนี้มิ้นพามาอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา1ลำลูกกาคลอง4หลังนี้เลย หลังด้านหลังมิ้นนี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เรารีโนเวทตกแต่งให้แล้วทั้งหลังสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมหลังใหญ่มากๆ ตามมิ้นมาเลยค่ะ หลังนี้นะคะ หน้าบ้านเนี่ยกว้างมากๆเลยเห็นไหม หลังนี้บ้านเลขที่ 55/829 มินบอกเลยนะคะว่าเลขนี้เป็นเลขดีมากๆเลย เดี๋ยวตามมินเข้าไปดูข้างใน หลังนี้เราตกแต่งรีโนเวทให้ทั้งหลังเลยนะคะ สวยมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆ เข้ามาเนี่ยจอดรถในบ้านได้ถึง2คันค่ะ มีพื้นที่ด้านข้างบ้านให้ด้วยนะคะ ออกแบบไม่เหมือนใครค่ะ สไตล์บ้านเราก็จะออกแบบไม่เหมือนใครสวยมากๆ พื้นที่ข้างบ้านสามารถใช้สอยได้ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเล็กและครอบครัวใหญ่นะคะน่าอยู่น่าใช้งานมากร่มรื่นมากๆค่ะ เดี๋ยวตามมิ้นเข้าไปดูด้านในบ้านกันนะคะ พอเปิดประตูออกมาเนาะในบ้านเราเนี่ยตกแต่งแล้วก็ทาสีให้เรียบร้อย มีไฟนะคะ ไฟที่ตกแต่งในบ้านให้แล้วซ้ายมือของมิ้นนะคะเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องนึงเนาะที่เราอยู่ด้านล่างนะคะ ห้องนี้นะคะ เราสามารถทำเป็น ห้องนั่งเล่นหรือทำเป็นออฟฟิศทำเป็นห้องทำงานเล็กๆได้เลย เพราะว่าห้องนี้จะติดกับหน้าบ้านของเราเลยนะคะ มีโซฟาเล็กๆแถมให้1ตัวนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ หลังนี้เนาะเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เราจะเดินทางได้ทั้ง2เส้นทางเลยนะคะ ทั้งรังสิตนครนายก แล้วก็เส้นลำลูกกาคลอง4นะคะ ถือว่าเดินทางสะดวกมากๆเลย แล้วก็ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ เรามีแอร์แถมให้แล้วเนาะ1ตัว มีหน้าต่างให้รอบๆบ้าน คือบ้านก็จะให้อารมณ์แบบ ไม่อุดอู้ให้อารมณ์ความปลอดโปร่งนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็ มีบานหน้าต่างที่จะมองเห็นด้านข้างบ้านของเราด้วย ข้างล่างนะจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ1ห้อง เป็นห้องน้ำไป
只想对你依赖夜色很浪漫时间变很慢
ขยับเข้ามานะคะ ขยับเข้ามาหน่อยนึงฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวที่พร้อมใช้งานแล้วน่ารักไหมทุกคนตกแต่งให้น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลายกระเบื้องทั้งพื้นทั้ง เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยคือน่าใช้งานมากน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วห้องครัวเนี่ยนะคะ สามารถทะลุไปด้านหลังได้ด้วย มีประตูระบายอากาศด้วยค่ะนี่เลย ออกมาข้างหลังได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือให้ความโปร่ง เราเน้นความโปร่งความไม่อึดอัดความแบบ สบายของคนที่อยู่ในบ้านนะคะ พอเราขึ้นมาถึงชั้น2นะคะ ชั้น2เนี่ยก็จะมี3ห้องนอนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนไปดูแต่ละห้องนะคะ นี่เลยซ้ายมือของมิ้นเป็นห้องนอนห้องหนึ่งนะคะ ห้องนอนของเรานะคะ ก็จะมีหน้าต่างให้อย่างที่มิ้นแจ้งว่าบ้านเราอ่ะทิศเหนือ ห้องนี้ก็จะรับลมคือก็ลมจะเข้าทุกด้านของบ้านเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ เป็นห้องปกติ ต้องแผนที่เอามาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ มีแอร์แถมให้1ตัวนะคะ ห้องนอนใหญ่กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็สามารถทะลุไปห้องน้ำได้ด้วยนะคะนี่เลย ห้องน้ำของเรานะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน
只要你和我轻轻抬头看
สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ มิ้นขออนุญาตแนะนำหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ใครอยากเข้ามาดูบ้านนะคะ อยากเข้ามาชมบ้านสามารถโทรหามิ้นได้เลยนะคะ หรือจะทักมาคุยกันก็ได้ ยินดีรับทั้งเงินสดและดำเนินการกับธนาคารนะคะ หลังนี้นะคะ ส่วนกลางดีมากๆ เดี๋ยวมิ้นจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ ว่าส่วนกลางของเขามีอะไรบ้าง หลังนี้นะคะ ราคาเพียง 4 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตาม TikTok ของมินด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ